เนื้อหาในคลิปที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นการนำเสนอความคิดเห็นของผู้จัดทำไม่มีข้อมูลที่เป็นทางการ หรือหน่วยงานใดยอมรับ และอาจไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องท่านผู้ชมที่เป็นสายวิชาการ และหรือมีความต้องการที่ถูกต้องหรือจริงจัง ควรงดการรับชม เพราะจะเป็นเหตุให้เสียความรู้สึกและเสียเวลาของท่าน แกะBDP นำเสนอ เสนึกคุยตามคิด ระหว่างวันที่ 9 ถึง 16 มกราคม 2026 ได้มีการซ้อมรบร่วมทางทะเลของประเทศในกลุ่มบริกซึ่งใช้ชื่อการฝึกนี้ว่า Build for Peace 2026 จัดขึ้นในน่านน้ำรอบเมืองเคปทาวน์และไซมอนทาวน์ของประเทศแอฟริกาใต้ โดยมีส่วนร่วมของเรือรบจากหลายประเทศสำคัญเช่น รัสเซีย จีน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แอฟริกาใต้ เอธิโอเปีย และอิหร่านเป็นต้น วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านความปลอดภัยทางทะเล ความปลอดภัยของเส้นทางเดินเรือ และการเสริมสร้างการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศในกลุ่มบริก การฝึกในครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณของการขยายความร่วมมือระหว่างภูมิภาคและระดับโลกของสมาชิกกลุ่มบริกส์รวมถึงประเทศในกลุ่มบริกพลัสซึ่งหลายประเทศกำลังมองหาทางสร้างเครือข่ายทางการทหารและความมั่นคง รวมถึงป้องกันภัยจากความแข็งกร้าวของประเทศมหาอำนาจชาติตะวันตก แต่เรื่องที่ผมจะนำมาเสนอท่านผู้ชมในวันนี้เป็นเรื่องของเรือลำหนึ่งครับ ซึ่งผมสะดุดตาแล้วก็ให้ความสนใจก็คือเรือ IRIS Nakadi หมายเลข 82 ซึ่งเป็นเรือคอร์เวตที่ปัจจุบันประจำการอยู่ในกองทัพเรือแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ตัวเรือต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่อู่ Livingston Shipbuilding เท็กซัสและส่งมอบให้กองทัพเรือของอิหร่านภายใต้โปรแกรมช่วยเหลือของสหรัฐ ในยุคที่ทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน วางกระดูกงูเมื่อวันที่ 12 กันยายน 1962 เข้าประจำการในกองทัพเรืออิหร่านเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 1964 ความยาวตลอดลำ 84 เมตร กว้าง 10.1 เมตร กินน้ำลึก 3.1 เมตร ระวางขับน้ำประมาณ 914 ตัน สูงสุด 1,153 ตัน ความเร็วสูงสุด 20 นอต สามารถปฏิบัติการได้ 2,400 ไมล์ทะเลที่ความเร็ว 18 นอต หรือ 4,800 ไมล์ทะเลที่ 12 นอต ใช้พลประจำเรือ 140 นาย เป็นเรือที่ประจำการมาแล้วกว่า 61 ปี และได้รับการปรับปรุงหลายครั้ง นอกจากตัวเรือแล้วยังมีการซ่อมแซมเครื่องยนต์ ระบบอำนวยการเดินเรือ ปรับปรุงระบบเรดาร์ ติดตั้งระบบอาวุธใหม่ ปรับปรุงระบบควบคุมการยิง เพื่อใช้ต่อสู้หรือป้องกันภัยสมัยใหม่ได้ดียิ่งขึ้น อาวุธประจำเรือได้แก่ปืนหลัก 76/62 มิลลิเมตร ฟาจา 27 ซึ่งอิหร่านพัฒนาขึ้นเองจำนวน 1 กระบอก ปืนกลคู่ขนาด 40 มิลลิเมตร 56 คาลิเบอร์ 1 กระบอก ปืนกล 20 มิลลิเมตร 2 กระบอก ปืนกล .50 คาลิเบอร์ 2 กระบอก ระบบยิงต่อต้านเรือติดตั้งจรวด C802 Anti-Ship Missile จำนวน 4 นัด ติดตั้งโซน่าสำหรับค้นหาเรือดำน้ำ มีท่อยิงตอร์ปิโดเบา แบบแท่นละ 3 ท่อยิง 2 แท่น นอกจากการปรับปรุงตัวเรือให้ทันสมัยและพร้อมที่จะรับกับภัยคุกคามในยุคปัจจุบันแล้ว ผมยังอยากจะให้ท่านผู้ชมสังเกตได้ว่าระยะทางการเดินทางของเรือลำนี้ ถ้าสมมติเรือลำนี้ออกเดินทางจากท่าเรือทางใต้สุดของอิหร่านก็คือท่าเรือบันดาอับบาสเพื่อมายังเมืองท่าเคปทาวน์ของแอฟริกาใต้ ก็จะมีระยะทางไม่ต่ำกว่า 4,000 ถึง 4,200 ไมล์ทะเล หรือประมาณเท่ากับ 7,400 ถึง 7,800 กิโลเมตร ด้วยตัวเรืออายุเก่ากว่า 60 ปี ระวางขับน้ำประมาณ 1,000 ตัน แล้วก็จะต้องเดินทางผ่านมหาสมุทรซึ่งเป็นทะเลหลวงทะเลใหญ่นะครับ แทบจะไม่มีเกาะแก่งอะไรให้บังเลย เรือก็ยังสามารถปฏิบัติการได้ เพราะฉะนั้นที่ผมพูดมานี่ก็คืออยากจะให้เลิกพูดกันสักทีครับว่าถ้ากองทัพเรือไทยเรานั้นต่อเรือเล็กหรือใช้เรือขนาดเล็กนั้นไม่สามารถจะสู้คลื่นลมในทะเลได้ ออกเรือไปพ้นอ่าวไทยก็จม อยากจะได้แต่เรือใหญ่ๆ 3,000 4,000 ตันขึ้นไป บางคนก็เพ้อหนักเห็นสิงคโปร์มีเรือรบ multirole ขนาด 8,000 ตันก็อยากจะได้อย่างเขาบ้าง ด้วยสภาวะเศรษฐกิจของประเทศรวมถึงงบประมาณทางกองทัพของเราในขณะนี้อยากจะได้เรือดีๆ มันก็ใช่ครับ อาจจะต่อเรือฟริเกต1ลำซึ่งผมก็ดีใจด้วย แต่ว่าผมอยากจะมองว่าเราน่าจะพิจารณาจัดหาเรือเก่าซึ่งเราปลดประจำการไปอย่างเช่น ในกลุ่มของเรือหลวงตาปีคีรีรัตน์ซึ่งถึงแม้เรือทั้งสองนี้จะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวกับเรือของอิหร่าน แต่ว่าเป็นเรือที่มีลักษณะความคล้ายคลึงใกล้เคียงกันทั้งขนาดมิติต่างๆ รวมถึงระยะเวลาในช่วงยุคของเรือ โดยที่เรือของเราทั้งสองลำนี้ต่อขึ้นหลังเรือนาคาดี้ 5-10 ปีด้วยกัน โดยต่อขึ้นที่อู่เรือบริษัท Norfolk Shipbuilding สหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นอู่ต่อเรือที่มาตรฐานที่สุดของสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้ โดยเรือหลวงตาปีเริ่มทำการต่อขึ้นในปี 2512 และเข้าประจำการเมื่อปี 2514 และเรือหลวงคีรีรัตน์วางกระดูกงูเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2515 เข้าประจำการเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2517 ตัวเรือมีความยาวตลอดลำ 87.11 เมตร กว้าง 9.95 เมตร กินน้ำลึกเฉลี่ยประมาณ 3.10 เมตร เมื่อรวมโดมโซน่าจะมีความลึก 5.33 เมตร ระวางขับน้ำปกติ 1,079 ตัน ระวางขับน้ำสูงสุด 1,136 ตัน ระยะปฏิบัติการ 3,428 ไมล์ทะเลด้วยความเร็ว 15 นอต กำลังพลประมาณ 150 นาย ด้วยคุณลักษณะสมรรถนะและขนาดก็เห็นได้ว่ามีความใกล้เคียงกับเรือนาคาดีเป็นอย่างมาก แถมยังมีอายุน้อยกว่าถึงเกือบ 10 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นเมื่อผมเห็นการปฏิบัติการของเรือนาคาดีของอิหร่านแล้วนะครับ ก็เลยมาหวนคิดว่ากองทัพเรือไทยเรานั้นขณะนี้กำลังขาดแคลนเรือเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เราก็ไม่ควรจะทิ้งขว้างเรือเก่าก็จริงนะครับ แต่ว่ายังมีความสามารถที่จะปฏิบัติงานได้ เพราะว่าก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วอย่างชัดเจน ดังนั้นผมจะคิดว่าแนวทางที่ดีที่สุดของกองทัพเรือในขณะนี้ก็คือการผสมผสานกันระหว่างเรือรบแบบใหม่ หรือเรือฟริเกตรุ่นใหม่ที่ทันสมัย กับการปรับปรุงสมรรถนะของเรือรุ่นเก่า ให้สามารถป้องกันและรับกับภัยคุกคามในสมัยใหม่ได้ โดยที่จะทำให้งบประมาณของเรานั้นลดลงไปอย่างมาก แล้วก็สามารถจะมีเรือใช้อย่างเพียงพอในการปฏิบัติงาน ต้องขอกล่าวให้เข้าใจก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ต่อต้านการที่จะต่อเรือฟริเกตใหม่ขนาดใหญ่ 3-4 พันตัน แต่ผมคิดว่าการที่ตั้งเป้าจะต่อถึง 8 ลำนั้นผมว่ามันเกินกำลังแล้วก็เกินความจำเป็นของเราเกินไป คิดว่าถ้าเราต่อขึ้นมาเพิ่มสักประมาณ3ลำและที่เหลือนี่เราปรับปรุงหรือว่าต่อเรือขนาดเล็กขึ้นมาหรือว่าอย่างที่เห็นนะครับว่านำเรือเก่าแล้วมาปรับปรุงสมรรถนะให้สามารถใช้งานต่อไปได้อีกสัก15ปีผมก็ว่ามันน่าจะคุ้มค่าและประหยัดกว่าครับเพราะว่าอีก15ปีข้างหน้านี่ระบบอาวุธต่างๆนี่คงจะเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วเรือใหญ่ๆอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องอีกต่อไปก็ได้เพราะว่าอาวุธยิงสมัยนี้มีความรุนแรงรวดเร็วแล้วก็ยิงในระยะไกลมากการที่เรามีเรือใหญ่เกินไปก็คือเอาเงินไปทุ่มกับตัวเรือหมดแต่กลับทำให้จำนวนเรือซึ่งนำมาใช้งานนั้นน้อยลงเมื่อจำนวนของเรือมีน้อยก็เท่ากับว่าเป้าหมายในการโจมตีของข้าศึกก็มีน้อยเพราะฉะนั้นอาจจะทำการทุ่มกำลังหรือว่าทุ่มอาวุธเข้าใส่เรือนั้นทำให้ไม่สามารถจะป้องกันตัวเองได้ตัวอย่างก็มีมาเห็นมากมายครับหลายยุคหลายสมัยในสมัยก่อนนั้นเรือรบขนาดใหญ่นับหมื่นตันหลายลำต้องจมลงไปเพราะว่าถูกฝูงบินเข้ารุมโจมตี ซึ่งเครื่องบินนั้นก็เสียหายไปไม่กี่สิบลำซึ่งมันคุ้มค่ามากระหว่างเครื่องบินกับเรือรบ ขนาดใหญ่ซึ่งมีราคาค่าต่อแพงๆรวมถึงอาวุธจำนวนมากซึ่งมากับเรือใหญ่นั้นก็จะหายไปด้วยในทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรามีเรือฟริเกตสักลำหนึ่งขนาด 3,000-4,000 ตันติดขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำประมาณ 12-16 ลูกแต่ว่าถ้าเรือลำนั้นถูกจมขีปนาวุธเหล่านั้นก็จะหายวับไปในทีเดียวเลยแต่ถ้าเรามาแบ่งเป็นเรือคอร์เวตขนาดเล็กลำละ 1,000 ตัน 4 ลำติดขีปนาวุธลำละ 4 ลูก เราก็จะได้อำนาจการยิงของขีปนาวุธ 16 ลูกเท่าเดิมแต่ว่าเรากระจายเป้าในการที่จะถูกข้าศึกเข้าโจมตีเป็นถึง 4 เป้าด้วยกันซึ่งการกระจายตัวนั้นก็อาจจะทำให้เราสามารถป้องกันตัวได้ง่ายขึ้นหรือว่ามีโอกาสรอดต่อการถูกโจมตีได้มากขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าในการทำสงครามหรือว่าปะทะกันนั้นย่อมต้องมีความสูญเสียแต่ว่าถ้าเรานำเงินงบประมาณมาใช้กับ ตัวเรือมากแทนที่จะนำไปใช้กับอาวุธมากก็จะทำให้เราเสียงบประมาณมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเรานำเรือเก่าอย่างที่กล่าวมานะครับมาใช้เราอาจจะมีค่าปรับปรุงบ้างแต่ว่าถ้ามันสูญเสียไปเราก็จะสูญเสียไปไม่มากเพราะว่ามันเป็นเรือที่เก่าแล้วและที่ผมมักจะพูดถึงเสมอก็คือว่าพื้นที่ทางทะเลของเรานั้นมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายขีปนาวุธยิงนี่เรียกว่าแทบจะจากฝั่งหนึ่งถึงฝั่งหนึ่งได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เรือขนาดใหญ่มากก็ได้เรือฟริเกตขนาดใหญ่เราก็นำไปใช้ทางด้านฝั่งอันดามันอันนั้นเห็นด้วยครับแต่ว่าในอ่าวไทยนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องมีเรือขนาดใหญ่ถึง 3-4 พันตันเลยเรือขนาดพันตันนี่ก็เอาอยู่แล้วเราเอาเงินที่จะต่อเรือขนาดใหญ่นั้นไปซื้ออาวุธทั้งอาวุธโจมตีอาวุธป้องกันภัยให้กับเรือน่าจะดีกว่าอีกทั้งถ้ามีเรือจำนวนหลายลำก็สามารถหมุนเวียนกันใช้ปฏิบัติงานได้ทำให้เรือนั้นไม่โทรมเร็วมีเวลาเข้าปฏิบัติซ่อมบำรุงตามวงรอบได้แต่สำหรับบางท่านที่ยังติดใจเรื่องเรือเล็กนะครับผมก็ยังมีเรืออีกตั้ง2ลำอย่างเช่นเรือในชั้นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและเรือหลวงพุทธเลิศล่านภาลัยซึ่งขณะนี้ก็จอดลอยลำอยู่เฉยๆ ซึ่งเรือทั้งสองลำนี้เป็นเรือที่ต่อจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันซึ่งก็น่าจะมั่นใจได้ในคุณภาพของตัวเรือ ถ้ากองทัพเรือทำเรื่องขออนุญาตทางสหรัฐเขาขอเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและด้วยว่าเรือทั้งสองลำนี้มีขนาดใหญ่พอสมควร ถ้าจะนำไปใช้ทางด้านฝั่งทะเลอันดามันก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะเหมาะสม ขนาดเรือมีความยาว 134 เมตร กว้าง 14.25 เมตร กินน้ำลึก 7.54 เมตร ระวางขับน้ำปกติ 3,232 ตัน สูงสุด 4,212 ตัน ความเร็วสูงสุด 28 นอต สามารถปฏิบัติการได้ไกลสูงสุด 5,500 ไมล์ทะเล ที่ความเร็ว 15 นอต ต่อที่อู่เรืออวันเดลชิปยาร์ด ลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา วันนี้ก็ออกนอกเรื่องถลายไปนอกรันเวย์ไปเยอะเลยนะครับ จริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ เรือคอร์เวตขนาด 1,000 ตัน อายุ 60 กว่าปี IRIS Nakadi ของอิหร่าน ซึ่งสามารถปฏิบัติการเดินทางในทะเลลึกระดับ Blue Sea ได้กว่า 4,000 ไมล์ แล้วก็ต้องขอเรียนให้เข้าใจนะครับว่าผมไม่ใช่ว่าจะเชียร์ให้ใช้แต่ของเก่าเสมอไป แต่ว่าผมคิดว่าอะไรที่มันพอใช้ได้ก็น่าใช้ไปก่อนยิ่งขนาดนี้เศรษฐกิจเราก็ไม่ค่อยดีจะต่อเรือลำใหม่ แต่ละทีก็ลำบากนะครับ แต่เมื่อเห็นตัวอย่างว่าต่างประเทศเขายังใช้เรือแบบนี้ได้ ผมก็เลยนำมาเสนอ เผื่อว่าเราคิดว่า จะพอเป็นแนวทางนำเรือพวกนี้กลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้สูงสุด สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังรับชมมาถึงจุดนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ